วันนี้ฉันก็จะมาทำอาหารอีกแล้วค่ะ จะเป็นผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ ง่ายๆเลยของโปรดนะ ที่บ้านอ่ะจะชอบกินฟักทองมากเลยนะ ก็เลยจะทำบ่อยนิดหนึ่งนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ น้ำมันหมูนะคะ ที่บ้านจะเจียวน้ำมันหมูไว้ใช้เองนะคะ ตามด้วยไข่ค่ะ เราใส่ไข่ไปก่อนเลยนะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน บางคนเขาก็จะผัดจนผักสุกก่อนค่อยใส่ไข่ แต่วันนี้ก็คือจะเปลี่ยนใหม่เลย คือใส่ไข่ก่อนเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยฟักทองของเรานะคะ ฟักทองอ่ะเป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะ ที่บ้านจะฟักทอง lover มากเลยค่ะ เสร็จแล้วปรุงรสนะคะ จะใส่ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ วันนี้นะคะ เกลือหิมะ เกลือชมพู ซีอิ๊วนะคะ ก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ จะชิมไปปรุงไปตามที่เราชอบเนาะ นี่จ้ะ ก็ง่ายๆเนี่ยแหละ เสร็จแล้วแหละ ทำกับข้าวเองอะดี บอกเลย ง่ายๆเลย เมนูผัดผักอะไรเงี้ยชอบมากเลย ที่บ้านชอบกินมากเลย นี่เสร็จแล้วปิดฝาอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ใบโหระพานะคะ ใบโหระพาที่บ้านฉันปลูกไว้เองเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวยาฆ่าแมลงสารพิษใดๆนะคะ ก็เด็ดมาใส่ได้เลยจ้ะ เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูวันนี้ผัดฟักทองใส่ไข่จ้า นี่กับข้าววันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเช้าแม่ทอดปลาไว้ให้กินด้วย แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ กินกับผัดฟักทอง